เอาละครับผมก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ เราจะมารีวิว เอ่อสวนสนุกสวนสนุกนะครับ เออ เนี่ยครั้งที่แล้วรีวิวสวนน้ำนี้ไปนะครับ ซึ่งผมก็ปรับแต่งหลายๆอย่างแล้วนะ เดี๋ยวค่อยรีวิวนะครับ อันนี้ก่อนแล้วกัน เริ่มการเล่นไปกดปิดกดปิดไป ไม่ครับ นี่มันไม่ใช่ไมครับแท้นะครับ เพราะว่าไมครับแท้ผมยังไม่อยากจะซื้อนะ เพราะผมเล่นไมครับไม่ค่อยเก่งนะ นี่ครับก็มุมรอบๆเลยนะ ลงแบบนี้นะครับ ไปเลยนะครับ โอ้ยโคตรเร็วอะครับ ลงโคตรเร็ว ทางมันจะนานหน่อยนะครับ มันจะยาวหน่อยนะครับ ผมสร้าง ไว้ให้มันยาวนะ ก็จะดูยากหน่อยนะ เพราะรถไฟมันเร็วมากนะครับ ไฟเนี่ยมันเร็วนะครับ เออ ดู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  ขึ้นโคตรเร็ว แต่ตรงนี้มันจะช้านะครับ ผมไม่รู้ว่ามันทำไมทำไมมันถึงช้านะ เดี๋ยวต้องรอก่อนนะครับ มันก็เหมือนกับรถไฟออกลงอ่ะเออ แล้วก็ลงอีกครั้งนะครับ อันนี้ลงไม่เยอะมาก อันนี้เนี่ย อันนี้ อันนี้ขึ้นแล้วนะครับ ไม่ไม่เยอะมากเหมือนกัน เมื่อกี้ผมว่าไปดูอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับ ทำให้ทุกคนไม่ค่อยจะเห็นนะ ทาง ไป เฮ้ย ทุกคนงงว่าสร้างมาได้ไง ผมว่าเชื่อว่าใครๆก็สร้างได้ครับ แต่แค่เขาไม่สร้างกันนะ ผมสร้างไมครับมาเพื่อความสนุก ผมเล่นไมครับนะเพื่อความสนุกแบบเนี้ย ผมไม่ต้อง สร้างอะไรมันมากนะครับ แค่เล่น สร้างเครื่องเล่นอะไรที่ผมชอบเล่นนะ เพราะว่ามันสนุกกว่า ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ นี่แหละครับ สวนสนุกไหมครับ ก็จบกันไปแล้วหรือยังครับ กับคลิปเอ่อเล่นสวนสนุกอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ อธิบายไม่ถูกนะ วันนี้ผมขอลงมา จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้ว